สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชคครับมื้อนี้ทางช่องเฮาครับ15 FC ครับทางช่อง มาตามตัวเลขแนวทางขันน้ำมนต์ครับของปู่578นะครับเพราะว่า ปู่ได้มาแล้วนะครับแนวทางตัวเลขขันน้ำมนต์นะครับ ว่าปู่สิประกบคู่ให้ตัวใดนะครับ FC ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ หาคลิปฝากพี่ตอนน้องนะครับ เฮาไปติดตามเบิงตัวเลขแนวทางกับขันน้ำมนต์ของปู่578ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายน 2565 ครับ ว่าปู่ สิประกบคู่ให้เป็นตัวใดนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ
ปัว
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ครับ
งวดก้อนเนี่ยว่ามันออกวันเสาร์นั่นล่ะอันจำบ่ผิด วันเสาร์นั่นล่ะงวดก้อนนั่น
แม่นอยู่ปู่วันเสาร์ครับ
วันที่1วันเสาร์
ครับ มื้อนี้วันอะรอบนี้วันอาทิตย์บ่
นั่นเห็นบ่ มันติดอยู่จนได้แต่ติด 6เห็นบ่นี่
โอ้ยบ่แม่นเด้
มานี่วันอังคารบ่นี่เห็นบ่นี่มันมี0กับ4กับ6นี่อยู่นี่ เห็นบ่นี่0กับ4ระวังดีๆอยู่คันน้ำมนต์นั่นมัน0 4 6เนี่ยมันต้องไปแล้วเดี๋ยวก็ออกน้ำกัน
ครับปู่
นี่
มาแล้วบ่ปู่
ย่านมันเฮี้ยงกันล่องซองอยู่ในย่าน0440บุหมาหลายกว่านั่น เลขติดวันมันก็มี มันมี0มี4มี6เนาะ ย่านมันเฮี้ยงกันล่องซองย่านมันมา
ย่านเป็น0440บ่ปู่
แต่ว่าเลขน้องแมวก็ที่ให้ไปนั่นนั่นกัน น้องแมวนั่น น้องแมวมัน750เนาะ
จ้ะ
นี่ เลขน้องแมว อยู่ในนี่มันก็มีบัตร50 1กับ7ตัวเดียวกัน
อืม
มีทั้งสองตัวเลย
มันมี5มี0มี
ค่ะ
4ตัวนี้นั่น สงสัยอยู่คันแม่น คันว่าเป็นสากันที่เป็นเก้าตัวนี้
บ่เป็นสามก็เป็นเก้าติปู่
ย่างเป็นเก้าละลายก็
มันบ่ต่อกันบ่ปู่
มันขาดวักหมองนี้ ขาดวักบางอย่างหนึ่งก็เป็นเลข3บางอย่างหนึ่งก็เป็นเลขเก้า
เอา ปู่หมุนหมุนหมุนเป็นด้านนี้ดูบัดนี้
เลขเก้าหั่นล่ะปู่
เมืองจันทร์คือ750เลขน้องแมวก็ได้750มานี่
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแนวทางตัวเลขที่พี่น้องรอคอยนะคะ เลขขันน้ำมนต์ปู่นะคะเนาะ
ปู่บัดเลขสูตรเด้บาดนี่ครับ เลขสูตรคำนวณเฮาแหม
ฮะ เลขคำนวณออกมากับตัวนั่นล่ะซุ่มเก่านั่นล่ะ
ตรงกันว่าล่ะปู่
ฮะ
มันตรงกันบ่
มันตรงกันกับขันน้ำมนต์บ่ปู่
มันมาตรงกันแล้ว ให้60หุ่น60 69 66มันมาตรงกัน
ค่ะ
อืม
แต่ว่าอยู่นี่เบิ่งอย่างหนึ่งคือเรื่องเลข6เบิ่งอย่างหนึ่งคือจังเลข9
อืม
ตั้งแต่ก็จับนี่ขันน้ำมนต์ล่ะแต่ว่า ตัวที่ระวังที่สุดก็คือตัวนี้ตัว40นี่
เอา
เพราะว่ามันกอดกัน
มันอยู่ก่อนมันจะใกล้กันนี่
ปู่จับให้แน่ปู่
ฮะ
จับจากขันน้ำมนต์ออกให้แน่ปู่
จับศูนย์ตัวเดียวว่า
จับศูนย์หลักใดนี่
บ่จำกัดหลักไปศูนย์แน่นอนเลข
โอ้
ก็สิมี
8ดับบน3ดับบน เหลือเท่านั้น
แปดดับบน
3 บ่มีบน8บ่มีบนเหลือ0กับ4กับ5กับ
สามดับบน
กับเจ็ด
7
เดี๋ยวสามคู่
มันมามันไป8มันดับบน3มันก็ดับบน
ค่ะ
อยู่นี่นะมันเป็นเลข3นั่นล่ะ ขันเบิ่งจังหนึ่งคือเลข3เบิ่งจังหนึ่งคือเลข9
เอาปูว่ายืนศูนย์ให้พี่น้อง จับใส่กันเอานะคะ
อืม
บ่40กับ50กับ70นะพี่น้องสามคู่สันปูว่า หรือว่าพี่น้องสิจับเองก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ว่ามัน ศูนย์นั่นล่ะอยู่ย่าน04พุ่นละมาหลายกว่า
อืม
04 40 50 750 น่ะเลขน้องแมว
เอาหมุน หมุนอีกด้านหนึงนะให้ พี่น้องทางบ้านเพิ่นได้เบิ่ง หลายๆมุม
ย่าน04พุ่นได้มาหลายกว่า
เขียน
04 05
ว่าเขาเรียกน้องแมว มันเฮี้ยงกันลองซองอยู่หน้าอย่างนี้
04นี่มักแห้งก็มูลมาปู่
นี่
อืม
ปูมัก04แห้งก็มู
นี่ละมักตัวนี้ละ เพราะว่าเลขติดวันกับ
ค่ะ
ครับ
046เลขติดวันมันอังคารน่ะ
ค่ะ
ย่านศูนย์ละมา
เอาพี่น้อง พิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ ปูมัก04แห้งก็หมูนะคะ
<coughs> มักศูนย์นั่นละเลขเพราะว่า เลขนั่น ติดวันมันบ่ทันผิดจักเที่ย
ค่ะ มีศูนย์เนาะปูเนาะ
เลขติดประจำวันมันบ่ผิด
ค่ะ
วันอังคารออกวันที่ ต่อไปมันจะเป็นวันที่1 734
ก็มีติดเจ็ดละนี่ปูนี่
มันคันศูนย์มาก็ติดอยู่นี่เหรอติดตัวนี้เหรอ3เนี่ยบ่มีเรื่อง07
707
04 40 นี่
อ๋อ
อืม
คันมันมา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บางแต่ท่านี่ วันหันในวันอาทิตย์เป็นบ่ ออกวันอาทิตย์ที่1วันอาทิตย์ที่1
ค่ะ ค่ะ
574เห็นบ่นี่574ไปตัวหนึ่งไปเบิ้งตัวนี้มานี่ มีหนึ่งเห็นบ่ออกที่มา
ค่ะ
ครับ
โอ
โดดใส่กันเลย
้ ค่ะ
137วันอาทิตย์ ตัวนี้วันอาทิตย์มี5ออกที่มา
โอ้
มานี่ออกวันอังคาร ที่1วันอังคาร734ไปตัวหนึ่งไปเบิ้งตัว
ค่ะ
อืม
นี้มานี่ นั่นเห็นบ่มีศูนย์
โอ้มีศูนย์โอ้ยบ่เนี่ยเดี๋ยวปูเทียนไปน้ำกันอีกเนาะ
ย่านเป็น04ผมได้อยู่เลย 4004นี่
โอ้
ครับปู
ค่ะ
อันนี้มีหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้มีห้าออก15ในขันน้ำมนต์มี15แม่นบ่ล่ะงวด
ครับ
ค่ะ
นั้น มานี่วันอังคาร734ตัวนี้มีศูนย์ได้บ่นี่วันอังคารเห็นบ่
ค่ะ
เป็น07ก็ได้เป็น04ก็ได้มีเท่านั้นละเลขนั้น
ค่ะ
ห้ามันบ่มีอยู่นี่ มันมี7มี3มี4 3บ่มีเหลือ7 7เหลือ4ขันศูนย์มาติดก็ติด04กับ07มีเท่านั้นน่ะ
ค่ะ ปูฟันไปค่ะ
โอ้ยพันกะ มีแต่ เมื่อคืนเนี่ยเราฝันเห็นแต่คนตาย
อ
อืม
ฝันืเห็นคน
ม
ตายแล้วขึ้นมา
ตาย
ตายแล้วขึ้น
ฝันเห็นคนตาย
ค่ะ
เพราะว่าญาติเลขมีศูนย์อยู่หรอกฝันเห็นคนตายสองสามคนตายแล้วขึ้นมา
ตายแล้วขึ้นติปู เอาปูฝันใหม่ๆสดๆร้อนๆพี่น้อง
เพราะว่า
ฝันเมื่อคืน
จังไดก็ศูนย์นั่นล่ะเลขอยู่ในขันน้ำมนต์นั่นล่ะ
มื้อนี้วันพระคือเจ้าก็เอิ้นฝันวันโกนแม่นบ่
บ่ไปไสดอก ฝันเห็นคนตายไหม
อืม
คนตายขึ้นมา
ค่ะ เอาพี่น้องตีเอาเด้อค่ะเด้อกลัวฝันเห็นคนตายตายแล้วขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ
ศูนย์เลขศูนย์จังไดก็ศูนย์
ปูว่าจังใดก็มีศูนย์เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องนะคะได้มีโชคมีลาภสาธุค่ะปู